ญาหักใจ ฝั่งหนึ่งชื่อว่าขี้ไห้เกิดเป็นดี ฝั่งหนึ่งชื่อว่าเศรษฐีได้กองแก้ว ฝั่งหนึ่งหมดแล้วดังมีเดชะพระนางพระนารายณ์ คำคุณโตโอมมูลูมูลูสวาโอมโอมชยาตงตงสิทธิตงตง กุฏิสิทธิกุฏิตงลงสู่ไปเจ็ดฝั่ง ฝั่งหนึ่งชื่อว่าพญาไก่หัก ฝั่งหนึ่งชื่อว่าทรัพย์ความเสีย ฝั่งหนึ่งชื่อว่าเมียฮ้องไห้หา ฝั่งหนึ่งชื่อว่าพญาหักใจ ฝั่งหนึ่งชื่อว่าขี้ไห้เกิดเป็นดี ฝั่งหนึ่งชื่อว่าเศรษฐีได้กองแก้ว ฝั่งหนึ่งหมดแล้วมีเดชดังพระนารายณ์ คำคุณโตโอมมูลูมูลูสวาโอมโอมวิษณุครูบาอาจารย์เป็นเจ้า มีพระเจ้าห้าพระองค์ พระองค์จึงก่อนขันลงมาเป็นขันน้ำมนต์ มาแต่เมืองฟ้าเป็นน้ำมนต์ปีศาจ อันคำวันคูณหดหมู่เศร้า ขอคาเราสูญหาย หดหมู่ใส ขอทำได้เป็นลำไยให้ประเสริฐในเมืองคน บ่อดอยากยากจนมีลาภผลมูลมั่ง ให้ได้นั่งจันทร์เกี่ยวมีรัศมีแล้ว ครับ มีรัศมี มีรัศมีแล้ว คำคุณโตโอมโตโอมสีสีโอมวิษณุครูบาอาจารย์เป็นเจ้า มีพระเจ้าห้าพระองค์ พระองค์จึงก่อนขันลงมา เป็นขันน้ำมนต์มาแต่เมืองฟ้า เป็นน้ำมนต์วิชาอันคำอันคูณหดหมู่เศร้า ขอคาเราสูญหาย หดหมู่ใส ขอทำได้เป็นลำไยให้ประเสริฐในเมืองคน บ่อดอยากยากจนมีลาภผลมูลมั่ง ให้ได้นั่งจันทร์เกี่ยว มีรัศมีแล้ว มีรัศมีแล้ว ข้าคุณพระองค์ ชยสัมปติ มหาชยสัมปติ คันหาติ อุสาวะ โมสิทธิ ปิจจา พุทธเจ้าทั้งสี่ พระราชาทั้งเก้า พระทั้งเก้า ทั้งแปด ทั้งสี่ วัน ทั้งแปด ทั้งแปด ทั้งสัตว์ของตัวเป็นธรณีตนผู้นี้งามดีดังพรหมสีหน้าเหนือเกศา มีบารมีพุทธเจ้า ปากพระเกียรติกว่าเท้าเจ้า เจ้าพญาพรหม ผู้เจ้าองค์ดอกคำกันเจ้า ผู้เล่าแล้วให้ดังเกิดคือซา คงจะตุเทวาเข้ามาคุณกันเก่า ปรสีกันเก่า เข้ามาเป็นมิ่งมหาไส ฝูงเงินคำแสนไทย ข้าไปบริวาร ฝูงสาวงามกำลังมาสู่สมภารดังน้ำบ่อยแก้วในสังหาโนดาไหลออกจากปากสรรพคนทั้งสี่ทิศาไหลเข้ามา บ่ฮู้บกจกบ่ฮู้ขาดทั้งดังดาและลูกเจ้าฟ้าแสนเมือง ให้คนเรื่องกันมาเอาใจวางไข่ลงไหล หากกูอยู่ผู้กำเศร้า กูจะเชิญเอาบารมีพุทธเจ้า ให้กูได้เป็นเฒ่าในโลกโลกาเป็นพญา หากชมพูทั้งสี่เป็นนางเศรษฐีเก้าโกฏทุกข์โศกโรคภัยจะได้มาพาน มารร้ายจะได้มาใกล้ พระมุนียอดไทยท่านเอาไว้เจ๊กูโอมสมุมตี
สาธุ โอมพุทธัง ธัมมัง สังฆัง อุตตกัง น้ำอันนี้บ่แม่นน้ำธรรมดา พระเยซูก็ลงมาแต่ฟากฟ้า ว่าเอามาโหดให้คนใต้ลมฟ้าให้ได้ดังคำมั่งคำปรารถนา กูจะสิใส่คนถือผ่านกันนา กูจะสิใส่คนถือผ่านกันกำหาย กูจะสิใส่คนถือฝังโลกฝังห้อยกะหาย กูจะสิใส่คนถือรังฟันเฮา กูจะสิใส่ส้มพร้อมเรื่องเป็นพยาน กูจะสิใส่ส้มเห็นงูอยู่ในบ้าน กูจะสิใส่ส้มเปิดบ้านหนึ่งเขาสีแดงกะหาย จางว่าสัพพะทุกข์ระงับ สัพพะภัยระงับ สัพพะโรคระงับ สัพพะเข็ญระงับ จังว่าน้ำกูนี้ กูจะสิใส่คู่แต่งงาน คู่แต่งงานก็นำกันจนเฒ่า มีลูกเต้าก็ล้วนแต่ผู้ดี กูจะสิใส่นคเรศ นคเรศก็ได้เป็นเมืองหลวง กูจะสิใส่คนตังปวงก็อยู่เย็นเป็นสุข กูจะสิใส่ซุมผู้เฒ่าก็เกิดเป็นหนุ่มเป็นสาว สิใส่ซุมหัวขาวก็เป็นหัวดำ สิใส่ซุมแข้วบ่มีก็แม่นเกิดขึ้นมา ส่วนใส่ซุมมักเว้าพื้นก็บ่อึดคำนินทา สิใส่ซุมขี้ไห้ก็เกิดเป็นเศรษฐี จังว่าน้ำผู้นี้เป็นน้ำวิเศษ พระยอดไทยได้เสกแล้ว จึงได้กล่าวบทบาทพระคาถาว่า มะอะโอ อุมะมุนมา มหามุนมาน คนทั้งหลายในที่นี้จงไชโยสามเที่ยว
ไช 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 มโหรีทำการฉลอง